อยู่ผู้เดียวบ่แม่เฒ่า
เออ
อยู่ผู้เดียว
เรียวกลุใน
โอ้ แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ นี่เป็นบรรยากาศในชนบทของลาวหลังฝนตกใหม่ๆเนาะท่านผู้ชม <laughs> บ้านนี้หกหลังคาเฮือนบ่ หลานน้อยเพิ่นกำลังล้างเห็ดปวก ได้เห็ดปวกมานะ อันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศ โดยรวม บ้านนี้ค่อนข้างเป็นบ้านพัฒนาแล้วเนาะ มีไฟฟ้าแล้วก็ เฮือนซานบ้านพ่อนเพิ่นก็หลังใหญ่เติบ แม่เฒ่าเฮ็ดไร่บ่แม่เฒ่า
ไอ้เต้เต้ได้อยู่
โอ้
ได้
ภาพบรรยากาศย้อนยุคอีหลีเนาะท่านผู้ชม ถือว่า <laughs> หาเบิ่งหาชมได้ยากเลยเนาะในยุคปัจจุบัน เลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังอยู่บ่อันลุง
บ่ได้เลี้ยงหยัง
บ่ได้เลี้ยงหยัง
หมูก็บ่มี
คลาสสิกขนาดท่านผู้ชม นี่คือเป็นนานผัก นานผักบัว สานสวิง ไปซ่อนปลา
เมื่อแล้วบ่ บ่ไปบ่บ้าน
โอเค สบายดีท่านผู้ชม สบายดี ตอนแลงวันที่ 16 มิถุนา ปี 2023 ถือว่าคลิปนี้เฮามาอยู่กลางป่าลึกเนาะท่านผู้ชม ถือว่า อยู่บ้านน้อย เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ถือว่าเป็นหมู่บ้านในชนบทของลาว ถือว่ามา <laughs> ถืกช่วงฝนตกเนาะท่านผู้ชม ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเนาะ เพราะว่า ฝนตก เดี๋ยวเฮาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศ ในชนบทของลาวเนาะ หลังฝนตกว่าสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศในชนบทของลาวหลังฝนตกใหม่ๆเนาะท่านผู้ชม <laughs> ฝนตกแล้วเฮาก็ไปเลาะเบิ่ง ภาพเฮือนซานบ้านช่องของเพิ่นเนาะ บรรยากาศหลังฝนตก นี่ก็ถือว่า ต้นไม้ใบหญ้าก็ค่อนข้างเขียวงาม แต่ว่าบ้านนี้เป็นบ้านน้อย บ่ฮอด 10 หลังคาเฮือนเนาะท่านผู้ชม เฮาสิย่างไปเลาะเบิ่งบรรยากาศ หลังฝนตก ถือว่าบ้านนี้เพิ่นก็ยังตำข้าว มีไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าบางหลังคาเพิ่นก็ตำข้าว แล้วก็มีโฮงสีแล้วเนาะ เช่น เฮือนหลังนี้เนี่ย หลังนี้เพิ่นมีโฮงสีแล้วแน่นอนหลังนี้ มีแบ้ แต่ว่าประชาชนเขตนี้ก็ค่อนข้าง เริ่มมีอยู่มีกินเนาะ หลายหลังคาก็เริ่ม เป็นการพัฒนาหลายอย่าง เลาะเบิ่งทางโซนนี่ เมื่อกี้นี่เห็นเด็กน้อยเล่นน้ำฝน <laughs> แต่ว่าถ่ายบ่ได้เนาะ ฝนตก ไปเยี่ยมยามเบิ่งแต่ละหลังคาเรือน อื้อหือหลานน้อย หลานน้อยเพิ่นเห็นคนแปลกหน้าแล้วเพิ่นยืนเบิ่งอยู่เนาะท่านผู้ชม
เราพัดย้อนแสง
บ้านนี้หกหลังคาเรือนบ่ อันนี้บ่าวหยังก่อนเนี่ย
ยิง
ฮะ
ยิง
บ่าวยิง
ยิงยิงหรือยัง ยิงยิง
เพิ่นสิพาเฮาเลาะ
ยิงแปลว่าเบิ่ง
ชมกลางบ้าน แล้วก็สิไปเบิ่งบ้านใกล้ๆนี้อีกเนาะท่านผู้ชม
เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนแล้วเนาะ
หลานน้อยเพิ่นกำลังอาบน้ำ มันมีจักบ่อนให้น้ำรินอยู่บ้านเนี่ย
ชาม
สามบ่อน
ค่ะน้ำดิน
หลานน้อยเพิ่นกำลังล้างเห็ดปวก ได้เห็ดปวกมานะ อันนี้เป็นน้ำรินที่ว่าหน้าฝนเพิ่นใส่น้ำต่อลงมาจากเทิงภูพุ่นบ่
นั่นแหละ
น้ำนี่
จากคุณครู
เป็นน้ำรินเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าเห็ดปวกเพิ่นได้เห็ดปวกมาหลายเนาะ ยามนี้เห็ดปวกออกแล้วนี่ยามฝน เห็ดปวกออกเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าหลานน้อยเพิ่นก็คือสิบ่เข้าใจภาษาเฮาเว้าปานใด เพิ่นก็อยากย้านๆแน่เนาะ
เงียบบ่ไปเงียบตะบุญ
เงียบเลย
เงียบไปนุ่งเสื้อเหรอ
อื้อหือ เดี๋ยวเราไปถ่ายโซนอื่นต่อนะท่านผู้ชม ขอบใจเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งโซนด้านนี้ต่อท่านผู้ชม อันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศโดยรวมกลางๆหมู่บ้าน นี่คือบ้านนาคือกันเนาะท่านผู้ชม บ้านนี้ค่อนข้างเป็นบ้านพัฒนาแล้วเนาะมีไฟฟ้าแล้วก็เฮือนซานบ้านพ่อนเพิ่นก็หลังใหญ่เติบ แม่เฒ่าเนาะโบราณเด้อนี่เฮือนเพิ่นยังเอาไม้มุงอยู่ผู้เดียวบ่แม่เฒ่า
เออ
อยู่ผู้เดียว
เลี้ยวคือในอ่ะ
โอ้ แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ ลูกหลานบ่มีบ่
เท่า เรา
บ่มีลูกหลานบ่แม่เฒ่า
แต่ว่า
บ่เข้าใจ
เจ้าน้อยๆเนี่ย
<laughs> บ่มี อ๋อ
อยู่กับร้านเหรอวะ
โอ้หลานบ่นี่
นั่นแหละผู้น้อยผู้หลังน่ะ
อืม หลานผู้เดียวนี่บ่หลาน
เออมันนำกี้อ่ะ
แม่เฒ่าเฮ็ดไร่บ่แม่เฒ่า
ให้เต้เต้ได้คืออย่างตัวคือ
โอ้
มุนาย เราไอ้จ้าละอ่ะมาหลบากนะ Tao phải thấy chứ thế
เฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชม
Lụ
นี่ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนาะ หลังน้อยหลังใหญ่ สลับกันไปเนาะท่านผู้ชม ถือว่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศหลังฝนตกใหม่ อาชีพหลักๆเพิ่นก็เฮ็ดไร่ ปลูกแขมแล้วก็ เลี้ยง นี่แหละเนาะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงแล้งๆนะถือว่าชาวบ้านเพิ่นกำลังกลับจาก การเฮ็ดไร่ แต่ก็เริ่มเห็นเพิ่น เริ่มกลับมาอยู่บ้านอยู่เรือนหลายแล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเสียดายที่ ช่วงฝนตก กับเป็นเวลายามแลงเพิ่นก็บ่ค่อย ตำข้าวปานใดส่วนหลายเพิ่นตำยามเช้าเนาะบ้านนี้เนาะ
แห้งเลย
โอ้แบ้หลายอีหลีบ้านนี่เนาะ โอ้ถือว่าแถบนี้ก็ยังมีเรือน แบบโบราณหลายอยู่เนาะ ถือว่ายังมุงไม้ <coughs> สังเกตเบิ่งตามกองตารางเรือนเพิ่นจะมีฟืน เพิ่นเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ยามแล้งท่านผู้ชม มาฮอดยามฝนเพิ่นก็ค่อยเอาออกเราสิย่างไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเล้าข้าว แม่เฒ่าเพิ่นกำลังสูบน้ำบาดาล ยามแลงเนาะ ภาพบรรยากาศย้อนยุคอีหลีเนาะท่านผู้ชม ถือว่า <laughs> หาเบิ่งหาชมได้ยากเลยเนาะในยุคปัจจุบัน แม่เฒ่าเพิ่นกำลังสูบน้ำบาดาล มาแต่ไร่บ่นี่
เออ
โอ้มาแต่ไร่
เอาสบายดีบ่าวลาวเนี่ย บ่าวลาวพาเพลิน
จอยชนบทลาวเนาะทีมงานมานำกันมื้อนี้ เพิ่นกำลังไป ตักน้ำบ่นี่ตักน้ำบ่ บ่เข้าใจเนาะ
ยัดดาบ่ เฮ้ยเด้อ
เยี่ยมยามเพื่อน ไม่เท่ากัน สำบายดีไหมเท่า <laughs> บันชวน โอ้เฮ็ดหยัง เป็นหยังคือนอนน่ะเนี่ย เป็นไข้บ่
โอเค
โอ้มียากินแล้วบ่
บ่มียา
โอ้ หลานเพิ่นเป็นไข้ได้สองมื้อเนาะ
เออส่ง
สองมื้อ ไข้เจ็บ
เรื่องเฮา
เจ็บหัวบ่
เออจะพูด
เจ็บหัว
ไหนไหนไหนไอ้ตั้งไหนอันแบะนี่
มันใครอยู่โหดมันนะ
เจ็บหัว
นี่เบ้าเลย
ไอบ่ไอบ่
เออบ่
บ่ไอเจ็บคอบ่ บ่เจ็บมีแต่เจ็บหัว หลานเพิ่นเป็นไข้ได้สองมื้อ เดี๋ยวทีมงานเรามียามาแจกเดี๋ยวเราจะเอายามาให้เด้อเดี๋ยวจะเอายามาให้ เดี๋ยวจะเอายามาให้เพิ่นเนาะเพราะว่าหลานเพิ่นเป็นไข้ได้สองมื้อแหละ เป็นไข้เจ็บหัวเพิ่นว่าเนาะ บรรยากาศหลังฝนตกสบายดี <laughs> เราจอยเพิ่นกำลังสัมภาษณ์
สิว่านะเพิ่นเคยเข้ากล้องเฮาเทื่อหนึงท่านผู้ชม ตอนนั้นเพิ่นช่วยเขาเนาะถ่ายตอนช่วงยามหนาว น้องน้องวัง
เดี๋ยวเราเบิ่งโซนนี้ <laughs> แต่ว่าเราเบิ่งตอนนี้ก็ฝนเริ่ม ตก แต่ว่าเป็นฝนตกเบาๆ บรรยากาศก็ ค่อนข้าง <laughs> เป็นตานอนนะท่านผู้ชม โอ้เลี้ยงแบ่หลายละบ้านเนี่ย เฮือนเจ้าบ่หลังนี้บ่ โอ้ เลี้ยงแบ่เลี้ยงหยังอยู่บ่อันลุง
บ่ได้เลี้ยงหยัง
บ่ได้เลี้ยงหยัง
หมูก็บ่มี
มีแต่
ไก่สองสามตัวไก่
เฮ็ดไร่บ่
เฮ็ดไร่
อาชีพหลักๆเฮ็ดไร่ปลูกข้าวเนาะ
ปลูกข้าว
อยู่จักคนนี่พ่อเฒ่าเฮือน
สี่คน
สี่คน ลูกสองคนบ่
สอง
โอ้กับลูกสองคน เมียไปให้บ่มาแล้ว
ไปให้ยัง
ยังมันเสียหญ้าให้บ่
เออ
เพิ่นไปเสียหญ้าให้เนาะ เฮือนซานบ้านบ่อนเพิ่นโอ้ แต่ว่าบางหลังก็ยัง ค่อนข้างทุกข์ยากขัดเขินเนาะท่านผู้ชม
ยังบ่ได้เฮ็ด
แบ้โอ้ยแบ้ก็หลายเนาะหลังนี้เนาะ
เลยบ่ได้ไปลิ้นน้ำซ้ำ
แบ้เพิ่น
ค่ำคืนนี้ครับ
เยี่ยมยามแม่เฒ่า เพิ่น สำบายดีแม่เฒ่า หานฟืนบ่ แต่เราบ่เข้าใจเฮาเว้าเลยเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังสิหว่านฟืนเนาะแต่เพิ่นบ่เข้าใจเฮาเว้าเลย นี่ ถือว่าบ้านนี้เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ปลูก ผักปลูกหยังหลาย <laughs> โอ้เฮือนนี้เพิ่นก็ อยู่ผู้เดียวบ่หลังนี่ อยู่ผู้เดียวบ่ สบายดี อยู่ผู้เดียวบ่ลุง
อยู่สองคนเขา
สองคน อยู่กับไผ กับเมียบ่
เมีย
โอ้
บ่มีลูก
โอ้บ่มีลูกบ่ได้ไปให้ไปหยังบ่มื้อนี้
บ่
เฮ็ดให้อยู่บ่
เฮ็ดให้สองเขาเลยพักผ่อนนะ
โอ้เฮ็ดให้พักผ่อนมื้อนี้เนาะ เพิ่นอยู่สองคนผัวเมียเนาะบ่มีลูก
บัดไรบ่ และดงมัน
คลาสสิกขนาดท่านผู้ชม นี่คือเป็นนานพักบัว ผักบัวผักบัวเนี่ยเนาะคลาสสิกอีหลี โอ้เฮือนลาวนี่ยังดั้งเดิมเลยนี่เนาะเอาไม้มุงได้นี่เลย บ้านเฮือนลาวนี่
รอคำถามอะไรเนาะ เลี้ยวหลังอะไร ไปแล้วเขาเลินเลย
มันชวน
ชัดหมวกไหม
หืม เบิ่งขึ้นยามไม่เท่าก็ยาม ชานยังไม่เท่า สวิง
การสวิง
สวิงบ่บ้านเฮา
สวิง
สวิง
สวิงอนุก
อาหนวกเนาะสวิง
สวิง
สานสวิง ไปซ่อนปลา
แม่ สกาล
อ่า
เวียเนี่ย
จักพี่สัง
เพิ่นว่าน้าสาวนะฮะน้าสาวตะคอยนี่
แม่นบ่ พี่น้องบ่
พี่น้อง
อ๋อพี่น้องบ่าวจ้อยบ่เนี่ย
พี่น้องทั้งเสื้อทั้งสาย ไล่ลอง
เดี๋ยวสายลายล่อง ไม่เท่าสานสวิงเนาะ
แต่โรนแต่วินโทรนวินโทรน
สานจากมือเลยนี่ไม่เท่า
โอ้มดักมาละนำ
ดูนึมบ่อยะ
ดูนม
เอออยะเออเดียวอยะ
อาทิตย์หนึงแล้วบ่นี่สานเนี่ย
ก็มาทางมาละ
ทางด้านหลังหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นภูเขา ก็ถือว่าชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดไร่อยู่เทิงพู้นแหล้วเนาะจอมภูพู้นนะท่านผู้ชม นี่ก็ได้เวลา <laughs> กลับบ้านกลับช่องแล้ว
แค่สงสัยแล้ว
นะ หลังนี้คลาสสิกอีหลี <laughs> ไปต้องไปเบิ่งหลังนี้คลาสสิกคลาสสิก คลาสสิก งามหลายงามหลาย
เมื่อแล้วบอกว่าไปบ่บ้านเลย
อ้าวท่านผู้ชมสำหรับคลิปมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านน้อยบ่
บ้านนา
บ้านนา สำหรับคลิปมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านนาก็ เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปก็ น่าจะจบลงเท่านี้แล้วท่านผู้ชม จะได้กล่าวคำอำลาแต่ว่าไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้เฮ็ดคลิป ออกมาเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมนะ สบายดี